วันนี้ครับ ผมจะมาสร้างปลาที่เท่ที่สุดในเกม Fisch ครับ แต่ตอนนี้ยังหาตัวเขาไม่เจอเลยครับ คือขาดอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ขนาดงูสเปกตรัมเนี่ยยังมาก่อนเลยครับ ไปครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฮะ Let's go ปลาตัวนี้นะครับ ชื่อปลาผีน้ำเค็มครับ เป็นปลาระดับ Legendary ซึ่งเขาเนี่ยชอบกินหัวปลา แต่ว่าเราลงทุนไงวันนี้นะครับ เพราะว่าผมนะครับ จะล่าเขาด้วย หนอนวัฟเฟิลครับ เผื่อได้งูสเปกตรัมอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าผมเผลอขายตัวเก่าไปครับ มาได้เวลาตามล่าหางู ไม่ใช่ หาปลาผีน้ำเค็มครับ บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยผมฟิตจัดนะครับ ถ้าไม่พันตัวเนี่ยไม่เลิกครับ บอกไว้เลยนะฮะ ผมต้องได้ปลางูสเปกตรัมกับปลาผีน้ำเค็มจำคำไว้เลย ไม่พันตัว ไม่เลิก เฮ้ย10 ตัวมาเลยเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย เอาแล้ว ลบ 30% นะครับ น่าจะใช่นะ หัวแหลมๆแบบนี้ เฮ้ย ได้แล้วปลาผีน้ำเค็ม โอ้โหโคตรโหดครับ ในที่สุดนะครับ คอลเลกชันของผมก็ครบ 100% น่ะ เฮ้ย ไหนดูดิ เพื่อความแน่ใจ โอ้โห สุดจัด ปลาบปลื้มนะครับ แสดงว่าตอนนี้ผมก็ได้ทุ่นอันใหม่แล้วนะ ของสระน้ำเค็มครับ ขอดูปลาก่อนครับ ว่าหน้าตาเท่ขนาดไหน โอ้โห นี่เหรอครับ ปลาผีน้ำเค็ม โอ้โห หน้าตาอย่างกับขีปนาวุธ ดูดิ กูนึกว่าลูกดอก ต้องพกไปงานวัดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยใช่ป่ะ3 ดอก 50อะดูดิ อย่างแหลมครับ เหมือนลูกดอกงานวัดจริงๆฮะ ภาคภูมิใจมากครับที่ได้เข้ามานะครับ แต่ที่สำคัญครับ ทุ่นของที่นี่นะครับ โคตรเท่ ดูเป็นรูปมือกระดูกนะครับ ที่กำลังกำลูกบอลอยู่ครับ นึกว่ากาชาปองนะเนี่ย ดูไปดูมาก็อยากเปิดดูเหลือเกินว่าข้างในมีอะไร ตกไปไม่กี่สิบตัวก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราพูดไปแล้วไง ว่าไม่ถึงพันตัวไม่เลิกครับ เราก็เลยลำบากเลยครับทีนี้ไม่เป็นไร เราจะเอางูสเปกตรัมอีกตัวหนึ่งครับ ไปฮะ ลุยครับพันตัว เห็นบนหัวผมไหมครับ 900 ตัวแล้วครับตอนนี้ฮะ ไม่ไหวแล้วครับ งูสเปกตรัมไม่มาสักตัวเลยครับ แล้วก็ไม่มีตัวอะไรมาด้วยนะ 300 ตัวเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเลยนะครับ เหนื่อยมาก แล้วผลประกอบการที่นี่ก็ช่างดีเหลือเกินครับ 2 ชั่วโมงทำเงินไป 29,000 ไม่ไหวแล้วครับ งูสเปกตรัมต้องมาแล้ว ซื้อเหยื่อแป๊บ เอาให้หมดน่ะ 50,000 ไปเลย เรียบร้อยครับ 50,000 ครับ ไม่รู้ว่าจะได้หนอนวัฟเฟิลมากี่ตัวนะครับ ต้องลองเปิดดูฮะ ลุย ขอได้สักประมาณ50ตัวอะนะ โอเคเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดดูครับไปหาเมอร์ลินก่อนเลยครับเมอร์ลินต้องให้โชคผมด่วนๆครับ ไม่ไหว ตกแบบนี้ผมเหนื่อยฮะ อีก100ตัวนะครับถ้าไม่ได้งูสเปกตรัมผมเลิก <laughs> เราไปอัพปลากันดีกว่าครับผมจะไปสร้างปลาที่เท่ที่สุดในเกม Fisch ครับเมอร์ลินครับ ขอเลยจัดไป 15,000เลยครับเอาไปเลย 15,000 ลงทุนเต็มที่ครับเพิ่มโชคไปเลยครับ 30% บวกๆนะครับ30นาทีจุกๆเลย มาละงูสเปกตรัมต้องมาแล้วครับผมจะเอางูสเปกตรัมไปอัพด้วยนะครับ ประเด็นคืออยากมาอวดเพื่อนๆครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนฮะ100ตัวครับได้ไม่ได้ไม่รู้นะฮะ100ตัวครับลุย เฮ้ย เฮ้ยมาเหรออะไรมาวะเนี่ยไม่น่าใช่งูสเปกตรัมครับงูสเปกตรัมมันต้องลบ80อันนี้ลบ30อย่าบอกนะว่า ปลาผีน้ำเค็มตัวที่2โอ้โห <laughs> ได้มา2ตัวเลยทีเดียวต้องการตัวเดียวได้มา2ครับดีเลยเอาไปอัพสลับกันไงเวลาได้สถานะที่ดีจะได้เก็บอีกตัวหนึ่งไว้นะครับ มาครับเหลืออีก50ตัวครับจะถึง1,000ตัวแล้วครับ เอาให้1,000ตัวเนี่ยวันนี้ ตัวสุดท้ายแล้วครับตัวที่ 1,000 ครับ ได้อะไรหรือเปล่าฮะ ได้แมงกะพรุนครับขอบคุณครับโคตรเหนื่อยเลยครับ ตกไปประมาณ3ชั่วโมงนะครับได้ปลาผีน้ำเค็มมา2ตัวด้วยกันตัวละ500กว่าโลครับ570โลนะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ประมาณ530โล แล้วนี่ครับแมงกะพรุนยักษ์ครับไซส์บิ๊กบึ้มเลยนะฮะ และสิ่งที่น้องหมาทุกตัวต้องชอบแน่ๆครับนั่นคือ กระดูกหมา โคตรใหญ่ <laughs> อันเดียวกินได้ทั้งชาติและนี่พีคสุดหินง้อยหินยอกครับขนาดมหึมาเลยทีเดียวใหญ่กว่าตัวผมอีกนะครับได้ทุกอย่างนะครับยกเว้นสิ่งที่ต้องการมาครับได้เวลาสนุกสุดๆกันแล้วครับทุกคนถึงเวลานะครับที่เรานะครับต้องทำการอัพไซส์เพิ่มสถานะให้น้องครับมาครับไปหาเจเว่นก่อนเลยนะฮะดูซิว่าเจเว่นนะครับจะทำการเปลี่ยนให้น้องกลายเป็นสถานะ Hex ได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับขอถามราคาก่อนราคาเท่าไหร่ครับเจ๊ตัวนี้ หามาโคตรยากเลยครับหมดไปเยอะครับ ฮะ 2,660 ดูผิดปะเนี่ยหมดไปเป็นแสนเลยนะ โอ้โหตลกแล้วครับแต่ช่างมันครับเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนะครับนี่คือกระดูกสถานะ Hex ครับ โคตรเท่ไหมฮะ บอกเลยว่าผมนะครับจะเปลี่ยนร่างน้องให้กลายเป็นกระดูกมาพร้อมนะครับรอบแรกฮะจัดไปครับ338ครับ เฮ้ย น้ำหนักเพิ่มมาโคตรเยอะ เดี๋ยวนะ นี่มัน โคตรปลาน้ำเค็ม เฮ้ย ตัวโคตรใหญ่ 1,126 กิโลนะครับใหญ่มาก เดี๋ยวเทียบกับอีกตัวหนึ่งโอ้โหเล็กไปเลยครับตัวเล็กไปเลย เดี๋ยวเราเก็บตัวเล็กไม่ใช่เราเก็บตัวใหญ่ไว้นะครับแล้วอัพตัวเล็กกันมาครับ ได้อะไรวะ ตัวเดิมเหรอเอาใหม่ เฮ้ย ติดสถานะ Darkened ครับปลาน้ำเค็มดำปี ดำแบบไม่เห็น detail เลยฮะ เปลี่ยนครับไม่เอาจะเอา Hex ครับ โอ้แต่ตัวนี้ 5,000 เลยนะ ต่อฮะ เหมือนเดิมเอาใหม่ ขอแบบแจ่มๆได้ปะ เฮ้ย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกขอดูหน่อยอันนี้คือตัวเมื่อกี้ งั้นเก็บตัวที่ใหญ่กว่าไว้นะมาครับต่อเลยครับ ขอ Hex แบบตัวเป้งๆครับ เอ๊ะได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย สถานะ albino ครับ อ่านถูกไหมไม่รู้นะครับแต่โคตรสวยเลยฮะ สวยมาก คือตัวเป็นเงินแล้วก็เงาด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญคือไม่อยากได้ตัวนี้ไงเปลี่ยนครับเปลี่ยน ขอ Hex ครับตัวแดงๆมีสายฟ้าสีแดงครับไปฮะ อะไรเนี่ย ฮะ Negative อุ้ย Negative โคตรสวย โอ้ชักลังเลแล้วอยากเก็บตัวนี้ไว้จังเลยอะ แต่อีกตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่ไงครับ ขอลองวัดขนาดดูได้ปะอันนี้ Negative ตัวเล็กนะฮะอันนี้ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ชนะขาดเลยนะลาก่อนไอ้หนู ไว้เจอกันใหม่ครับมาฮะ ขอ Hex ครับ มายังไม่มาอีกเหรอ นี่หมดไปเยอะแล้วนะครับหลายหมื่นแล้วครับตอนนี้อะ อุ้ย สถานะโปร่งแสง สวยมากนี่ยังกับเพชรเลยอะ โอ้โหเดี๋ยวนะงานหนักแล้วครับตอนนี้ขอดูตัวใหญ่นิดนึงได้ปะ แต่นี้มันตัวใหญ่มากเลยไงอันนี้ตัวเล็กครับแค่โปร่งแสงเฉยๆ งั้นโปร่งแสงลาก่อน ไม่เอาครับกั้นใจไว้ครับพยายามไม่เก็บนะครับ มาครับเฮกซ์ครับ อะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย โมเสกแล้วตัวโคตรใหญ่เลยครับน้ำหนัก 1,136 โอ้โห ดีใจอ่ะ เฮ้ยเอาตัวนี้ผมเก็บตัวนี้ไม่เปลี่ยนแน่ๆผมเก็บตัวนี้ครับบอกเลยว่าโคตรหายากเลยครับผมมาฮะมาดู detail กันครับ คือแบบว่าน้องมีสีสันหลายสีนะครับ แล้วดูดิแต่ละส่วนนะครับสีไม่เหมือนกันเลยฮะสวยจริงครับ มาครับตัวใหญ่ลาก่อนครับ <laughs> ไม่เก็บครับลาก่อนครับเปลี่ยนเป็น Hex ครับตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับไม่เปลี่ยนอีกแล้วฮะไปฮะ เอ๊ะ เฮ้ย สถานะโปร่งแสงตัวใหญ่ โอ้โหงานหนักเลยครับตอนนี้ ลังเลใจแล้วว่ะ เดี๋ยวนะขอดูสถานะโปร่งแสงกับโมเสกหน่อยนะครับว่าตัวใหญ่ต่างกันมากไหม โมเสกตัวใหญ่กว่า โอ้โหโปร่งแสงก็ตัวใหญ่และสวยมากด้วย แต่เราจะเอาเฮกซ์ครับ เอาไงดีวะเนี่ย โปร่งแสง ลาก่อน ไม่เอาครับ ลาก่อนโปร่งแสง ชอบมากนะ แต่ไม่เอาอะต่อครับ เฮกซ์ครับ ไม่มา มายากเหลือเกิน เอามาอีกแล้ว อาบิโดมาอีกแล้วครับ เฮ้ย เฮกซ์ ถามจริง อุ้ยผมได้แล้ว ผมได้เฮกซ์แล้วครับ สวยมาก เดี๋ยว ขอดูหน่อย รายละเอียดคือสุดครับ บอกเลยว่า number one แล้วนะครับ สีแดงสด มีสายฟ้าสีแดงครับ เป็นประกายรอบๆเลยฮะ โอ้โห ในที่สุดผมก็ได้ของที่หายากที่สุดครับ ตอนนี้นะฮะ บอกเลยแทบจะไม่มีใครมีครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย